สวัสดีครับ คุณครูธนานุวัฒน์ชูวงศ์นะครับ หรือว่าครูเอกนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ในเรื่องนะครับ ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะแต่ว่าไม่ต้อง เครียดนะครับ เพราะว่า ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวครูจะมีการ์ตูนนะครับ เป็นการ์ตูนสนุกๆนะครับ ที่เกี่ยวกับเนื้อหานะครับ ให้ นักเรียนชั้นป.4 ได้ดูนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ในเรื่องนี้นะครับจะมีจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ อยู่ทั้งหมด3หัวข้อด้วยกันนะครับ ก็จะมีนะครับ หัวข้อที่1นะครับ บอกความหมายและช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษได้นะครับ ข้อ2นะครับ ให้นักเรียนนะครับ เกิดทักษะการคิดเทียบ ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษได้นะครับ ข้อที่3นะครับให้นักเรียนนะครับเห็นความสำคัญของการนับช่วงเวลานะครับ การแบ่งช่วงเวลานะครับเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยครับต้องมีการกำหนดช่วงเวลาเพื่อให้สามารถ กล่าวถึงช่วงเวลากว้างๆได้นะครับ คือพูดง่ายๆคือการนำมาใช้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าการตั้งช่วงเวลาของมนุษย์เนี่ยขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ในการนำไปใช้นะครับ อย่างเช่นนะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ การแบ่งช่วงเวลานะครับ เป็นวินาที นาที ชั่วโมงนะครับ เห็นไหมครับ คือใน1วันเนี่ย มนุษย์ก็จะแบ่งออกมาเป็นวินาที นาที ชั่วโมง แล้วก็จะเลื่อนเพิ่มลำดับขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็น1วัน 1เดือน 1ปี แม้แต่ศาสนาครับ ก็ยังสามารถแบ่งออกเป็นช่วงเวลาได้ก็คือพุทธศักราชและคริสตศักราชนะครับ เขาบอกว่าจึงมีการกำหนดกล่าวถึงช่วงเวลากว้างๆนะครับ มีทั้งหมดนะครับ ได้แก่นะครับ ทศวรรษ 10 ปีนะครับ ศตวรรษ 100 ปี สหัสวรรษ 1,000 ปีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ทศวรรษคืออะไร ทศวรรษเนี่ยครับ จะหมายถึงช่วงเวลา 10 ปี และจะมีหลักการนับนะครับ คือจะเริ่มต้นด้วยเลข0นะครับ จะถือว่าเป็นปีแรกของทศวรรษ และจะนับไปสุดที่ตัวเลข9ซึ่งจะไม่เหมือนกับศตวรรษและสหัสวรรษนะครับ มาดูตัวอย่างกัน เขาบอกว่า ทศวรรษที่ 1950 นะครับ เป็นช่วงเวลาคริสตศักราชที่ 1950 นะครับ ถึงคริสตศักราชที่ 1959 นะครับ ส่วนทศวรรษที่ 40 นะครับ ในทางพุทธศักราชนะครับ มันจะหมายถึงช่วงเวลาระหว่าง พ.ศ. 2540 นะครับ ถึง พ.ศ. 2549 นะครับ เรามาดูศตวรรษกันบ้าง มันต่างกับทศวรรษยังไง ศตวรรษนะครับ หมายถึงช่วงเวลา 100 ปี โดยจะมีหลักการนับนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่เลข 1 นะครับ เป็นปีแรก ไม่เหมือนทศวรรษนะครับ เลข 1 เป็นปีแรกของศตวรรษ จนถึง 100 นะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับผม พุทธศตวรรษที่ 1 นะครับ หมายถึงช่วงเวลาระหว่างพ.ศ. 1 นะครับ ถึงพ.ศ. 100 นะครับ ถ้าเป็นคริสตศตวรรษที่ 18 นะครับ จะหมายถึงช่วงเวลาระหว่างค.ศ. 1701 ถึง 1800 นะครับ ดูนะครับ 100 ปีนะครับ ศตวรรษครับ ต่อไปสหัสวรรษครับ สหัสวรรษเนี่ยครับ มันจะเป็นช่วงเวลา 1,000 ปีนะครับ จะมีหลักการนับคล้ายศตวรรษนะครับ คือเริ่มต้นที่เลข 1 นะครับ เป็นปีแรก จนไปถึง 1,000 ปีนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูตัวอย่างคริสต์สหัสวรรษที่ 1 นะครับ มันหมายถึงช่วงเวลา ที่คริสตศักราชที่ 1 ถึงคริสตศักราชที่ 1,000 นะครับ 1 ถึง 1,000 นะคริสต์สหัสวรรษที่ 2 นะครับ จะหมายถึงช่วงเวลาระหว่างคริสตศักราชที่ 1001 ถึง 2,000 นะครับ เนื้อหาก็จบลงไปแล้วนะครับ ในส่วนของ PowerPoint นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะไปดูคลิปวิดีโอการ์ตูนนะครับ ที่ครูเตรียมมาให้นักเรียนดูนะครับ
หมายช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ น้องๆ คะ น้องๆ รู้หรือไม่ว่า เวลามีความสำคัญอย่างไร เรื่องราวในแต่ละวันมีความเชื่อมโยงต่อเนื่องกัน การใช้คำบอกช่วงเวลาลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ก็เพื่อให้เรารู้ว่า เหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นเมื่อใด เรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้น เรื่องใดเกิดก่อน เรื่องใดเกิดหลัง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน ย่อมมีผลต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายหลัง เวลาจึงมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของคนเรา ในการศึกษาประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นเรื่องราวของสังคมมนุษย์ในช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้ว ในการบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์จึงต้องรู้ว่าเหตุการณ์นั้นๆเกิดขึ้นเมื่อใดเพื่อลำดับเรื่องราวได้ถูกต้องเข้าใจความสัมพันธ์ของเรื่องราวและเห็นถึงพัฒนาการหรือความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่ผ่านไป ประวัติศาสตร์จึงมีความสัมพันธ์กับเวลาและเวลาจึงมีความสำคัญต่อการศึกษาประวัติศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนรู้การนับช่วงเวลาที่ใช้ในการเรียนประวัติศาสตร์กันไปติดตามกันเลยค่ะ เช้าวันนี้ที่บอร์ดประกาศของโรงเรียนมีการติดประกาศเรื่องงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเด็กนักเรียนต่างพากันมุงดูป้ายประกาศอย่างสนใจ
งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ครั้งใหญ่ที่สุดในทศวรรษ เอ๊ะ ทศวรรษคืออะไรกันนะ
ที่ห้องเรียนชั่วโมงประวัติศาสตร์
ครูครับ เมื่อเช้าผมเห็นป้ายประกาศเรื่องงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ในป้ายบอกว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในทศวรรษ คำว่าทศวรรษคืออะไรครับครู
ทศวรรษเป็นคำที่ใช้บอกช่วงเวลาค่ะ เป็นคำถามที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากเลยค่ะวิน ก่อนที่ครูจะอธิบายถึงความหมายของทศวรรษ ครูขออธิบายถึงเรื่องการนับช่วงเวลาก่อนนะคะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร การบอกเล่าเหตุการณ์จะมีคำที่ใช้ในการบอกช่วงเวลามากมายทั้งการบอกเวลาที่เฉพาะเจาะจงเช่นวันนี้พรุ่งนี้เมื่อวานนี้ปีนี้ปีหน้าปีที่แล้วหรือวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2550 ที่นักเรียนได้ทำการเลือกตั้งประธานนักเรียนกันและกล่าวถึงช่วงเวลาแบบกว้างๆที่ไม่ระบุเวลาแน่นอนเช่นการบอกช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ นอกจากการใช้พุทธศักราชหรือคริสตศักราชเพื่อบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา1ปีแล้วสำหรับการนับช่วงเวลาที่ยาวนานจึงได้มีการกำหนดช่วงเวลาออกเป็น10ปี100ปี 1,000 ปีเรียกว่าทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ
10 ปี ทศวรรษ 100 ปี ศตวรรษ 1,000 ปี สหัสวรรษ แล้วหมายความว่ายังไงครับ
ทศวรรษหมายถึงช่วงเวลา 10 ปี การนับทศวรรษนิยมใช้บอกช่วงเวลาทางคริสตศักราชเป็นหลัก โดยนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วย 0 เป็นปีแรกของทศวรรษ แล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลข 9 ตัวอย่างเช่น ทศวรรษที่ 20 นับตั้งแต่คริสตศักราช 2020 ไปจนถึงคริสตศักราช 2029 ดังนั้นทศวรรษ 2020 จึงเป็นช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช 2020 ไปจนถึงคริสตศักราช 2029 แต่ในปัจจุบันนิยมใช้คำว่าทศวรรษในการบอกช่วงเวลาทางพุทธศักราชด้วย เช่นคำกล่าวว่านักอุตุนิยมวิทยาคาดว่าในทศวรรษที่ 50 ประเทศไทยจะมีน้ำท่วม ซึ่งหมายถึงช่วงเวลาระหว่างพุทธศักราช 2550 ถึงพุทธศักราช 2559 มีใครจะถามเรื่องทศวรรษเพิ่มเติมไหมคะ เอาล่ะ ถ้าเข้าใจแล้ว ป้ายงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่วินถามครู หมายความว่าอย่างไร
หมายถึงงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่จัดขึ้นในครั้งนี้เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาครับ ผมจำได้ 100 ปี ศตวรรษ เพราะฉะนั้นศตวรรษหมายถึงช่วงเวลา 100 ปีใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เก่งมาก แต่การนับศตวรรษนั้นจะมีข้อแตกต่างจากการนับทศวรรษค่ะ การนับศตวรรษเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข 1 และสิ้นสุดที่ 100 การนับช่วงเวลาเป็นศตวรรษนิยมใช้ทั้งการบอกช่วงเวลาทางพุทธศักราชและคริสตศักราช ศตวรรษของพุทธศักราชเราจะเรียกว่าพุทธศตวรรษนับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว1ปี เป็นปีที่1ไปจนถึงปีที่100 เป็นพุทธศตวรรษที่1เรามาลองนับช่วงเวลากัน เมื่อพุทธศตวรรษที่1หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช1ถึงพุทธศักราช100 พุทธศตวรรษที่26หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช 2501 ถึงพุทธศักราช 2600 นักเรียนคะ ถ้าเราอยู่ในช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช 3001 ถึงพุทธศักราช 3100 เราจะนับช่วงเวลาเป็นพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่คะ ใครตอบได้บ้าง
ผมครับ พุทธศตวรรษที่ 31 ครับ
เก่งมากค่ะโจ๊ก ต่อมาการนับช่วงเวลาสหัสวรรษซึ่งหมายถึงช่วงเวลาในรอบ 1,000 ปี เริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นด้วยเลข1ไปจนถึงปีที่ 1,000 เป็นสหัสวรรษที่ 1 การนับช่วงเวลาสหัสวรรษของพุทธศักราชนับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว1ปีเป็นปีที่1ไปจนถึงปีที่ 1,000 เรียกว่าสหัสวรรษที่1ของพุทธศักราชตัวอย่างเช่นสหัสวรรษที่1ของพุทธศักราชหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช1ถึงพุทธศักราช 1000 สหัสวรรษที่2ของพุทธศักราชหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช 1001 ถึงพุทธศักราช 2000 โอ้โห ช่วงเวลาของสหัสวรรษนานจังค่ะครูตั้ง 1,000 ปี ใช่แล้วค่ะเมเราสามารถใช้คำต่างๆตามรอบช่วงเวลาในการนับของคำนั้นๆค่ะแล้วถ้าเป็นสหัสวรรษที่4ของพุทธศักราชเราจะนับช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราชอะไรคะ หนูตอบได้ค่ะสหัสวรรษที่4ของพุทธศักราชคือเริ่มตั้งแต่พุทธศักราช 3001 ถึงพุทธศักราช 4000 ถูกไหมคะครู ถูกต้องจ้าเก่งมากค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆเข้าใจความหมายและช่วงเวลาของทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษได้อย่างถูกต้องแล้วนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจากกันมาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนค่ะ เรามาทดสอบความเข้าใจเรื่องการนับช่วงเวลากันดูนะคะ โดยให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ 1 ช่วงเวลา 10 ปีเรียกว่าอะไร
ถูกต้องครับ
ข้อ 2 ช่วงเวลา 1,000 ปี เรียกว่าอะไร
เก่งมากครับ
ข้อ 3 พุทธศตวรรษเริ่มต้นเมื่อใด
ลองดูใหม่อีกครั้งนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ข้อ 4 ช่วงเวลา 100 ปีเรียกว่าอะไร เก่งมากค่ะ ข้อ 5 พุทธศักราช 4021 อยู่ในช่วงเวลาสหัสวรรษใด
ลองดูอีกทีนะครับ
ผิดนะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ เรามาดูคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะคะ ข้อ 1 ช่วงเวลา 10 ปี เรียกว่าทศวรรษ ข้อ 2 ช่วงเวลา 1,000 ปี เรียกว่าสหัสวรรษ ข้อ 3 พุทธศตวรรษเริ่มต้นเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว1 ปี ข้อ 4 ช่วงเวลา 100 ปี เรียกว่าศตวรรษ ข้อ 5 พุทธศักราช 4021 อยู่ในช่วงเวลาสหัสวรรษ 5 เมื่อน้องๆเข้าใจความหมายของการนับทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษกันแล้ว ในคาบเรียนต่อไป เราจะมาทำความรู้จักกับคำเหล่านี้มากขึ้น ด้วยการหัดอ่านบทความหรือประกาศที่มีคำเหล่านี้กันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ตอนนี้การ์ตูนก็จบลงแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนได้ดูการ์ตูนแล้วรู้สึกเข้าใจเนื้อหาได้เยอะขึ้นหรือเปล่าครับ ถ้านักเรียนนะครับยังไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ สามารถเข้ามาถามคุณครูได้ที่กลุ่มไลน์นะครับ กลุ่มไลน์วิชาประวัติศาสตร์ของชั้นป.4 นะครับ สามารถถามมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ งั้นวันนี้นะครับ เราก็คงจะจบกันก่อนเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับ